สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายปี 2566 ผ่าดวงเมืองปี 2566 สุดวิปโยค การเมืองแตกแยก ธุรกิจสีเทาครองเมือง สูญเสียบุคคลสำคัญ เปิดชะตาปีเถาะ บ้านเมืองปั่นป่วน ร้อนแรง เปลี่ยนฝั่งขั้วอำนาจ ผู้นำไม่ดี โควิด -19 ยังคงอยู่ หมอดูเตือน ระวังเรื่องสูญเสียบุคคลสำคัญ คอร์รัปชัน ธุรกิจสีเทาเพียบ หวั่นซ้ำรอยปี 2547 การเมืองป่วน มหาวิปโยค มันมีทั้งดีและไม่ดี ประการแรก พระราหูกำลังโคจรอยู่ตรงราศีเมษ จนกระทั่งมาถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 พระราหูจะให้โทษมากกว่าให้คุณ และราหูเกิดมาทับลัคนาเมืองและทับพระอาทิตย์ ซึ่งพระอาทิตย์หมายถึงบุคคลสำคัญเป็นเจ้าเรือนคุณของดวงเมือง ฉะนั้นทำให้พระอาทิตย์หม่นหมองเสียหาย แล้วพระราหูก็ครอบครองครอบงำเมือง ทำให้สิ่งที่ไม่ดี กิจการสีเทาๆ หรือผู้มีอิทธิพล จะครอบคลุมชะตาเมือง จนกว่าพระราหูจะย้ายออกไป ถึงแม้ว่าราหูจะย้ายออกไปจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน บ้านเมืองน่าจะค่อยๆดีขึ้น พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ กล่าวกับทีมข่าวผู้จัดการออนไลน์ ถึงอนาคตของดวงเมืองประเทศไทยในปี 2566 ที่ถือว่าภาพรวมนั้นยังคงหนักหน่วงหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะสถานการณ์ทางการเมืองที่ส่อเค้าความรุนแรงรวมถึงในด้านของโรคระบาดที่ยังระบาดหนัก ดาวเคราะห์มีหลายดวง บางดวงก็ให้คุณ บางดวงก็ให้โทษ แต่สำหรับพระราหูจะเป็นด้านให้โทษ พระราหูนั้นจะมีวงรอบการโคจร 18 ปี ที่จะมาอยู่ในราศีเมษหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็เอา 18 ปีลบ 2565 ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นปี 2547 เป็นวงรอบของพระราหูปี 47 ก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น ทางการเมืองก็ปั่นป่วน วุ่นวายทางด้านภัยพิบัติก็มีเหตุการณ์ทะเลที่ใกล้เกาะสุมาตราทำให้เกิดสึนามิปี 47 ชาวโลกตายเป็นแสน คนไทยตาย 6,000 กว่า และมีการสูญเสียบุคคลสำคัญ เพราะฉะนั้นวงรอบของราหูก็เป็นวงรอบที่กลับมาทับลัคนาเมือง ทับอาทิตย์ในดวงเมืองอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์พวกนี้มันก็วันๆเวียนมาอีกครั้งหนึ่ง ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบดูดวงประจำเดือนมกราคม 2566 ใครที่เกิด 2 เดือนนี้บอกเลยว่าดวงดีเจ้านายรักแต่อีก 3 เดือนต้องระวังดวงสะดุดโดนหลอกอันตรายจากการเดินทาง เข้าสู่ปีใหม่แล้วล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบก็ได้พามาเปิดดวงประจำเดือนมกราคม 2566 กันแล้ว โดยเป็นดวงของเดือนเกิดตามมาเช็คกันว่าเดือนมกราคมนี้คนที่เกิดเดือนไหนจะดวงดีหรือคนที่เกิดเดือนไหนจะต้องระวังเรื่องอะไรกันบ้างไปดูกัน คนดวงดีในเดือนนี้คือคนที่เกิดเดือนมีนาคมเดือนเมษายน เหมาะกับการเริ่มต้น เปิดความรู้ความสามารถของตัวเองและหาวิธีในการหาเงินเพิ่ม จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเจ้านายรักเมตตาและได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย วิธีเสริมดวง 1. ไหว้พระธาตุประจำราศีเกิดของตัวเอง 2. ให้อาหารปลาเน้นปลาดุกกับปลาหมอ ปล่อยอย่างละ9ตัวหรือรวมกันให้ได้9ตัว มอบบุญให้องค์เทพประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวร คนดวงสะดุดในเดือนนี้ ได้แก่เดือนพฤษภาคมเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคม เมื่อเห็นช่องทางการทำเงินทำให้เกิดความโลภ เรื่องของการลงทุนอาจจะโดนคนไม่ดีเข้ามาหลอกลวง เสียเวลาไปกับการทุ่มกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเสียเปล่า คนเกิดเดือนสิงหาคมให้ระวังเรื่องของการเดินทางไกลให้ระวังการขึ้นเขา ลงเขาอาจจะเกิดอันตรายได้ เช็คเรื่องของยานพาหนะให้ดี คนเกิดเดือนกรกฎาคม ให้ระมัดระวังการเดินทางทางน้ำ และเรื่องเกี่ยวกับคำพูดอาจจะทำให้มีปัญหาเยอะ คนเกิดเดือนพฤษภาคม จะเสียเงินกับการโดนหลอกค่อนข้างเยอะเสียเงินกับเรื่องเละเทะ โดยเปล่าประโยชน์ ภิกษุณีปายเผยดวงชะตาปี 2566 เตือน 5 เหตุการณ์ต้องระวัง ภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบเผยดวงชะตาปี 2566 เตือน 5 เหตุการณ์ต้องระวังมีเรื่องราวโศกนาฏกรรมเรื่องราวเกี่ยวกับไฟ เรียกได้ว่าเป็นที่น่าจับตามองกับคำทำนายดวงชะตาของภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบ หลังจากที่ก่อนหน้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงกับที่ทำนายไว้หลายครั้งล่าสุดได้เผยคำทำนายดวงชะตาปี 2566 เตือนถึงเรื่องที่ต้องระวัง 5 เหตุการณ์ 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ วงเล็บไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูกหรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่จะมีคนตายประมาณหลักสิบช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ4ล้อจะเกิดการง่วงนอน ความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจายในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่าเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาวจะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิดแต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่ มีเรื่องเกี่ยวกับไฟจะเป็นลักษณะที่โล่งมีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมมีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมาจะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ถึงปี 67 เป็นปีแห่งไฟไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟจะมีการระเบิดใต้น้ำประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆให้หลีกเลี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยครับ ความคืบหน้าหมอปลายพรายกระซิบหรือภิกษุณีปาย ได้ออกมาทำนายปีกระต่ายทองหรือปีพ.ศ. 2566 ไว้ดังนี้ครับ ปีนี้ให้ระวังเรื่องของการลงทุนแบบรอผลกำไรแบบลอยๆหรือฝากคนลงทุนให้หยุดไปเลย ไม่ว่าจะได้ดอกเบี้ยดีได้ผลกำไรดีแค่ไหนก็ไม่อยากให้ทำเพราะว่ามีความเสี่ยงที่ไม่ว่าในประเทศหรือนอกประเทศ ให้ระวังอีกเรื่องคือการใช้ชีวิต เรื่องของการย้ายที่อยู่มันจะมีเรื่องของการพูดขึ้นมาว่าน้ำจะท่วมหนักมากๆแล้วคนก็จะเริ่มขายโน่นขายนี่ ซึ่งอยากให้ใช้วิจารณญาณเยอะๆดูแล้วไม่จำเป็น ยังอยู่ที่เดิมประหยัดเงินไว้ให้มากที่สุดยังไงกรุงเทพยังปลอดภัยไม่จำเป็นต้องดิ้นไปเพราะคำพูดของใครคนใดคนหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่อยากเตือนหนักๆเอาไว้ ได้ยินอะไรมาก็ต้องระวัง แล้วก็เก็บเงินสดไว้ให้มากที่สุดเงินสดและทองโศกนาฏกรรมสะเทือนใจมีอีก อาจจะไม่ใช่บุคลากรของคนมีสีแต่น่าจะเป็นคนทั่วๆไปที่เราสังเกตกันว่าเขาเอาอาวุธพวกนี้มาจากไหน แล้วทำไมเขาคลั่งได้ขนาดนี้ มันจะมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้น แล้วน่าจะมีเป็นช่วงๆเลยแหละ ต้นปี กลางปี ปลายปี มีครบ ไม่ใช่แค่เคสเดียวนะ น่าจะประมาณ 3-5 เคส คนมีสีอยู่บ้าง คนที่มีสีทำความสูญเสียน้อยกว่า คนไม่มีสี เพราะฉะนั้นปราบปรามได้ด้วยการเช็คอาวุธว่าทำไม เราถือครองกันได้ง่าย สำคัญจะรอดไหม เพราะว่าถ้ามองเห็น มันจะค่อนข้างแรง เลือดเยอะ